ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นคือ Toyota Dolphin Camper Motorhome สองพันยี่สิบหก รถบ้านขนาดกลางที่ผสานดีไซน์แบบโมเดิร์นเข้ากับฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์การเดินทางไกลและไลฟ์สไตล์แบบแคมปิ้งได้อย่างลงตัว ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าได้ปรับปรุงหอลายจุดเพื่อให้ผู้ใช้งานสะดวกสบายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยตัวรถมาในโทนสีขาวล้วนแบบพรีเมียม พร้อมเส้นสายรอบตัวรถที่ดูทันสมัย มีความโค้งมนแต่ยังคงสัดส่วนที่แข็งแรงตามสไตล์รถบ้าน ตัวบอดี้ผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง มีแถบแสงเลดล้อมรอบสำหรับเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืน กระจังหน้าแบบใหม่มีโลโก้โตโยต้าโดดเด่นพร้อมไฟหน้าแบบเลดโปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างคมชัดแม้ในสภาพอากาศไม่ดี ด้านหลังรถมีบันไดพับเก็บได้และกล้องถอยหลังที่ช่วยให้การจอดง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการเดินทาง ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Dolphin Camper สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้การขับขี่บนถนนลาดยางหรือถนนลูกรังเป็นไปอย่างราบรื่น ด้านระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและระบบเบรก เอ บี เอส ทำให้มั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัยแม้บรรทุกของหนัก เข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับความสะดวกสบายระดับโรงแรม ตัวรถรองรับผู้โดยสารได้ สี่ถึงหก คนมีโซฟาปรับเป็นเตียงนอนได้ห้องน้ำในตัวพร้อมฝักบัวและระบบน้ำร้อนห้องครัวขนาดเล็กพร้อมเตาแก๊สซิงค์ล้างจานและตู้เย็นขนาดเล็กโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานระบบปรับอากาศแยกส่วนหน้าและหลัง หน้าจอมัลติมีเดียแบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธและ Apple CarPlay ระบบเสียงรอบทิศทางแบบ หก ลำโพงช่วยเพิ่มอรรถรสขณะเดินทาง ภายในยังมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ทั้งใต้ที่นั่งและด้านข้าง พร้อมปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ และ ยู เอส บี หอลายจุดเพื่อให้การใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีหลังคาแบบป๊อปอัพสำหรับเพิ่มพื้นที่ยืนและระบายอากาศเมื่อจอดแคมป์นอกจากนี้ยังมีระบบอินเวอร์เตอร์ในตัวแปลงไฟจากแบตเตอรี่ให้ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถได้อย่างสะดวก ราคาจำหน่ายของ Toyota Dolphin Camper สองพันยี่สิบหก จะแตกต่างกันตามออปชั่นที่เลือก โดยรุ่นมาตรฐานเริ่มต้นประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทในขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันอย่างแผงโซลาร์เซลล์ อินเวอร์เตอร์และระบบปรับอากาศหลังจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลหรือใช้ชีวิตแบบแคมปิ้งบ่อยๆ โดยรวมแล้ว Toyota Dolphin Camper Motorhome สองพันยี่สิบหก เป็นรถบ้านที่ออกแบบมาได้ลงตัวทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและฟังก์ชันภายในเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถบ้านที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ตอบโจทย์ทั้งนักเดินทางนักท่องเที่ยวหรือครอบครัวที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตแบบอิสระ ถ้าคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ